หมอคะเมล็ดเจียกับเมล็ดแมงลักต่างกันยังไงคะ อะไรนะ ไซเลียมฮัสด้วย โอเค หมออธิบายให้ฟังค่ะ เมล็ดเจียกับเมล็ดแมงลักพอแช่น้ำแล้วอาจจะดูคล้ายๆกันใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันแตกต่างกันมาก ลองสังเกตดูหลังจากแช่น้ำตัวเมล็ดเจียก็ยังจะเห็นเมล็ดอยู่ค่ะ แต่ตัวเม็ดแมงลักนี่มันจะพองจนแทบไม่เห็นเมล็ดเลย เหมือนตากบยังไงอย่างนั้นเลย เมล็ดเจียมันจะมีสารอาหารมากกว่าค่ะ มันจะมีโอเมก้าสามที่เป็นไขมันดี แล้วก็มีโปรตีนแร่ธาตุต่างๆด้วยค่ะ อย่างเช่นแมกนีเซียม และมันมีไฟเบอร์ด้วยค่ะ มันก็เลยมีทั้งสารอาหาร มีทั้งไฟเบอร์ ดีต่อหัวใจ และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย แต่ว่าเม็ดแมงลักมันจะไม่มีสารอาหารค่ะ ไม่มีแร่ธาตุด้วย แต่ตัวไฟเบอร์ที่ได้มันก็จะพอๆกับเมล็ดเจียค่ะ เมล็ดเจียก็จะเหมาะกับใส่อาหาร healthy อย่างเช่นใส่ในโยเกิร์ต แต่เม็ดแมงลักก็เห็นเอาไปแช่น้ำแดงหรือกินกับน้ำกะทิอะไรแบบนี้ค่ะ ไฟเบอร์เท่าๆกัน แต่สารอาหารเมล็ดเจียมีเยอะกว่าค่ะ และถ้าเคี้ยวให้ละเอียดก็จะได้สารอาหารจากเมล็ดเจียได้เต็มที่ อ้าว แล้วไซเลียมฮัสล่ะ ไซเลียมฮัสนี่แทบจะไม่มีสารอาหารอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ แต่ว่ามันมีไฟเบอร์สูงสุด แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากากใยมันเยอะ และถ้าเรากินน้ำไม่พอ มันก็จะแพ็คเหนียวเหมือนดินน้ำมัน และทำให้ท้องผูกได้มากกว่าเดิมค่ะ และสรุปเลือกกันยังไง ถ้าใครเป็นสาย healthy อยากได้สารอาหารครบๆ ได้ไฟเบอร์ด้วยขับถ่ายก็ดี อันนี้แนะนำเมล็ดเจียค่ะ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายชอบทานขนมไทย แมงลักน้ำแดง ลอดช่องแมงลักแบบนี้ก็จะได้ไฟเบอร์ที่ช่วยในการขับถ่ายค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาท้องผูกมากๆ ก็ให้เลือกไซเลียมฮัสค่ะ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์สูงสุด แต่ทั้งเม็ดแมงลักแล้วก็ไซเลียมฮัสมันจะไม่มีสารอาหารอื่นเลยค่ะ ลองเลือกที่เหมาะกับตัวเองดูนะ